ในสมัยของสมเด็จพระมิ่งมงกุฎสัมเพชรทีปังกรพุทธเจ้านั้น พระโพธิสัตว์เจ้า ได้จุติมาเกิดเป็นพราหมณ์มานพหนุ่มนามว่าสุเมธพราหมณ์ หรือสุเมธดาบส สุเมธพราหมณ์เป็นผู้มีทรัพย์มหาศาลหลายโกฏ และยังเป็นผู้เชี่ยวชาญในเชิงมนต์ รู้แจ้งในไตรเพท วันหนึ่ง นั่งอยู่ในห้อง ก็รำพึงขึ้นด้วยปัญญาว่า ขึ้นชื่อว่าการก่อภพ กำเนิดเกิดเป็นรูปกายขึ้นมาใหม่นี้ ย่อมมีกองทุกข์ ท่วมหฤทัยเที่ยงแท้ อันหนึ่ง แม้เมื่อชีพแตกกายทำลายลงแล้ว ก็เป็นทุกข์ ถึงที่สุด ยิ่งกว่าทุกข์ทั้งปวง การก่อภพชาติใหม่เป็นทุกข์ใหญ่หลวง เพราะก่อชาติกำเนิด ชาติก่อให้เกิดชรา ชราก่อให้เกิด พยา มรณะ เมื่อชาติชราพยามรณะ มีขึ้นมาแล้ว ความเกิด ความแก่ ความเจ็บ ความตาย ย่อมมีเป็นแน่แท้ ควรที่เราจะแสวงหาความดับชาติ ชรา พยา มรณะนั้น ให้จงได้ พึงหาทางออก ไม่เกิดเสียเลยจะดีกว่า เมื่อคิดดังนั้น สุเมธพราหมณ์ได้ออกบวชเป็นพราหมณ์ ดำรงอยู่ในฌานสมาบัติ จนเพลิดเพลิน โดยหารู้ไม่ว่าการบัดนั้น สมเด็จพระทีปังกรพุทธเจ้าได้มาตรัสรู้ในโลก เพราะโดยวิสัยของผู้ได้ฌานสมาบัติย่อมรู้เห็นซึ่งนิมิตในกาลทั้งสี่ก่อนคือ การเมื่อ ผู้ที่จะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จมาปฏิสนธิหนึ่ง การเมื่อพระองค์ประสูติจากพระครรภ์หนึ่ง การเมื่อได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณหนึ่ง การเมื่อทรงประทานพระธรรมจักกัปปวัตตนสูตรหนึ่ง ซึ่งสุเมธดาบส มิได้รู้ในการสำคัญนี้ เพราะเจริญอยู่ในฌานสมาบัติ จึงมิได้ใฝ่ใจ รู้เห็นซึ่งเหตุอื่นใดเลย ซึ่งสุเมธดาบสมิได้รู้ในการสำคัญนี้เพราะเจริญอยู่ในฌานสมาบัติ จึงไม่ได้ใฝ่ใจรู้เห็นซึ่งเหตุอื่นใดเลย ในลำดับนั้น พระสุเมธดาบสได้เหาะเหินขึ้นไปอากาศ ก็ได้มองเห็นมหาชนจำนวนมหาศาลได้ช่วยกันซ่อมแซมถนนหนทาง เพื่อเตรียมการต้อนรับ เสด็จมาของพระทีปังกรพุทธเจ้า พระสุเมธดาบสเห็นดังนั้นก็ได้ลงมาไต่ถามก็ได้คำตอบว่า สมเด็จพระทีปังกรพุทธเจ้าได้มาอุบัติตรัสรู้แล้ว และจะพาเหล่าภิกษุสงฆ์ อริยสาวก เสด็จดำเนินผ่านมาทางเมืองนี้ ต่างก็ช่วยกันซ่อมแซมถนนหนทาง ถวายเพื่อรับเสด็จ สุเมธดาบส จึงคิดคำนึงด้วยความปิติล้นพ้น ที่จะได้มีโอกาส ซ่อมแซมถนนบ้าง จึงได้ขอทำหนทางถวาย ฝ่ายมหาชนเมื่อเห็นว่า สุเมธดาบสนั้นเป็นฤาษีผู้มีฤทธิ์ ก็ชี้ให้ไปทำทาง ที่แสนยากเพราะเป็นโคลนเลน ท่านขนดินถมโคลนเลนอยู่นานหลายเพลา ยังไม่เสร็จดี สมเด็จพระทีปังกรพุทธเจ้าพร้อมด้วยเหล่าพระอริยสาวก ก็เสด็จมาถึง ซึ่งการนั้น พระสุเมธดาบส ก็มีจิตเบิกบานอธิษฐานอุทิศถวายแต่ พระพุทธองค์ จึงเปลื้อน จึงปลดเปลื้องชฎาสยายเกศาลง ลาดผ้าปูลงกับพื้น แล้วทอดกายนอนคว่ำหน้าลงกับพื้นถนนที่ยังถมขาดอยู่ พลันตั้งจิตอธิษฐานว่า ขออาราธนาพระพุทธองค์ จงทรงพระมหากรุณา พาพระขีณาสาวกสงฆ์ทั้งหลายเสด็จมาย่างพระบาทดำเนินไปบนกาแห่งข้าพระบาทนี้เถิด จะได้เกิดเป็น ประโยชน์แก่ข้าพระบาทพระองค์อย่าได้ย่างพระบาทหลีกลงเหลียบลุยเลนเหลวนี้เลย ครานั้น สมเด็จพระทีปังกรพุทธเจ้าเมื่อเสด็จมาถึง จึงเสด็จสถิตอยู่ณเบื้อง เศียรเกล้าแห่งสุเมธดาบสนั้น ครั้งทรงพิจารณาดูด้วยสัมปยุตตญาณแล้วพลันมีพระพุทธฎีกาตรัสแก่ชาวประชาพุทธบริษัททั้งหลายในที่นั้นว่า ท่านทั้งหลาย แคล้วคลาดจากอมตธรรมไม่ได้บรรลุมรรคผลธรรมวิเศษในศาสนาของเรานี้แล้ว และยังต้องท่องเที่ยวอยู่ในภพสงสาร นานไปในอนาคตเบื้องหน้า ก็จงปรารถนาให้ได้บรรลุในศาสนาของดาบสนี้เถิด ต่อไปดาบสผู้นี้จักได้อุบัติตรัสเป็นพระพุทธเจ้า หนึ่งในโลก ทรงพระนามว่าสมเด็จพระศากยมุนีโคดม ในระยะเวลาอีกสี่อสงไขยอีกแสนมหากัป นับตั้งแต่กัปนี้เป็นต้นไป ในกรณีที่ย่อมเปรียบเสมือนบุรุษที่ว่ายข้ามมหานที จะคลาดเคลื่อนจากท่าเหนือนี้ข้ามขึ้นไม่ได้แล้วไซ ก็คงจะข้ามขึ้นจากท้องนทีได้ ณท่าน้ำต่ำลงไปอีกเป็นแน่แท้ฉันใด เมื่อท่าน ทั้งหลายแม้คลาดจากศาสนาของเราแล้ว หากมีวาสนาก็คงจะได้สำเร็จในศาสนาของพระพุทธเจ้าองค์นี้ในอนาคตกาล ฉะนั้น ซึ่งในการบำเพ็ญบารมีของพระโพธิสัตว์ สุเมธดาบสนี้เป็นการบำเพ็ญบารมี ในตอนปลายของพระโพธิสัตว์เจ้า ซึ่งจะต้องบรรลุ ซึ่งจะต้องบำเพ็ญอยู่ในวัฏฏะสงสารอีกสี่อสงไขยกับเศษหนึ่งแสนมหากัป กับ